สักการะหลวงปู่มหาศิลา สาธุ สา ธุ สาธุ
นั่นคือ
เมตตาบารมีของหลวงปู่นิมนต์พระสงฆ์9รูปนะครับ
สาธุ
พี่น้องครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ
เชิญคุณ บุญสูง ตัวแทน
ขอนะครับเชิญพี่น้องทุกคนนะครับ เข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ทุกท่าน
วัดสวนธรรมปิติ นะครับของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
ครับผม
เรามาตักบาตรเช้านะครับ ในวันฉลองอายุวัฒนะ 81 ปีนะครับหลวงปู่พระมหาศิลา
ครับ
มาตักบาตรนะครับ ร่วมกับหลวงปู่
ครับ
ร่วมกันในวันนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เช้านี้นะครับกิจกรรมแรกนะครับในบุญในวันนี้นะครับก็คือหลวงปู่นะครับจะ ตักบาตรพระสงฆ์9รูปนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีในช่วง9โมง30 นาทีนะครับ
วันนี้นะครับมีพี่น้องนะครับนับพันชีวิตนะครับมาร่วมตักบาตรมาร่วมอวยพรนะครับ มงคลนะครับ แก่หลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ในวัน ฉลองอายุวัฒนะ
แล้วก็จะ
ไปหามุมถ่ายไปหามุมถ่าย
ยศขนาด16
ริมนู้น
ซึ่งตอนนี้
ริมนู้น
อยู่2 องค์ นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยศิษยานุศิษย์นะครับ สาธุชนนะครับ ผู้ มีความรักและเคารพในหลวงปู่นะครับ วันนี้ถือว่าเป็น วันมงคลมหามงคลของพวกเราอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ
ร่วมอวยพรนะครับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
ก็คือผู้เป็นแม่
ในพิธีอันเป็นมงคลในวันนี้ร่วมกันครับพี่น้องครับ
วันนี้ทุกท่านประนมมือ
สาธุ
หลวงปู่จะได้ก็เป็นบุญกิริยาถวายให้กับบุพการีนะครับนามว่าคุณแม่น้อยนิจันทร์ หากอยู่ในพ้น
วันนี้นะครับฉลองอายุวัฒนะหลวงปู่ครับ 14 ตุลาคม
ยานวิถีอะไรหนึ่งแล้ววันนี้พระสงฆ์ทั้งเก้าจะได้มาติกรา นะครับ
พี่น้องทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ถือว่าบุญสัมพันธ์
พยายามนั่งนะครับ พยายามนั่งได้ไหม พยายามนั่งได้ไหม ทุกคนพยายามนั่งได้ไหม ช่างภาพทุกคนพยายามนั่งนะครับ กราบบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื่องในวันอายุวัฒนมงคล 81 พรรษา 81 ปีนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาครับวันนี้ นะครับ
เป็นองค์พิจารณานะครับเดี๋ยวหลวงปู่จะได้ว่าพระไตร
เหล่าศิษยานุศิษย์นะครับ พี่น้องนะครับต่างร่วมน้อมจิตมุทิตานะครับ เนื่องในวันมหามงคลนะครับ โดยเฉพาะพวกเราที่เป็นลูกศิษย์นะครับ ถือว่าเป็นวันมหามงคลยิ่งนะครับ วันนี้นะครับ
ผมโปรดิวเซอร์ยุงนะครับได้ มาเป็นตัวแทนนะครับในการถวายงานถ่ายทอดสด
ครับ
ให้พี่น้องทุกคนนะครับทั่วประเทศได้มาร่วม
ครับ
อธิษฐานจิตนะครับตักบาตร
ครับ
ในวัน เอาตรงๆฉลองอายุวัฒนะก็คือวันเกิดของหลวงปู่นะครับครบ 81 ปี
ครับ
ครับ
บาทกับหลวงปู่
แล้วนี่ก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ไกลๆนะครับ จะได้ร่วมนะครับ แสดงมุทิตาจิตด้วยนะครับ ทุกท่านสามารถร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ในมงคลในครั้งนี้
ครับ
นะครับ
หลวงปู่นะครับท่านร่วมตักบาตรด้วยนะครับ ย้ำนะครับ หลวงปู่ท่านร่วมตักบาตรนะครับรับ
กิจกรรมแรกในวันนี้เลยครับ หลวงปู่นะครับจะตักบาตรพระสงฆ์นะครับ พระเถระเถระนะครับจำนวน 9 รูปนะครับ เพื่อความเป็นมงคลนะครับ
พระสงฆ์องค์แรกหลวงปู่
น้องอาจจะต้องขยับไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพระสงฆ์เดินทางนี้ตักบาตรจะได้เห็นด้านข้างไปตรงนู้นลูก
ต้าอ่านเกมนะ
อุดลอคัตโม
นะครับเพราะเดี๋ยวพระมาตรงนี้จะบังนะลูกนะลูกต้องไปทางนู้นนะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
น้องคลานไปทางนู้นลูก
ต้ามุกไปอ่านเกมเลยต้า
คลานเข่าไปอยู่มุมโน้นนะครับ แล้วเดี๋ยวน้อง
ต้ามุกไปอ่านเกมตรงนู้นอ่ะพี่แว่นอ่ะพี่แว่นอ่ะต้า
ที่หนึ่งแล้วสาธุดารา
แทนที่จะไปข้างหลังก็ไปข้างหน้า
บุญกับหลวงปู่มหาเถรา
แทนที่ไปข้างหลังสาธุนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั่วประเทศนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ กับองค์หลวงปู่นะครับ ในวันนี้นะครับ
อาจารย์หลวงพ่อ
นะครับ ทุกท่านถือว่ามีส่วนร่วมนะครับในกุศลในบุญครั้งนี้นะครับบารมีของปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั่วประเทศนะครับ วันนี้จะได้ทราบว่าเป็นวันมหามงคลนะครับ และจะได้ร่วมกันสาธุนะครับ ร่วมกันสาธุนะครับ
รับบาตรนะครับรับบาตรพระพุทธเจ้าก่อนนะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
ประจำตู้เลยทหารประจำตู้ท่านคะเลย
นะครับ ก็ด้วยศิษยานุศิษย์มากมายนะครับคับคั่งเลยวันนี้นะครับ ทั้งพ่อค้าข่าวบดีนะครับข้าราชการผู้ใหญ่นะครับมากมายนะครับ ที่มาถวายมุทิตาหลวงปู่ในวันนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็อาจจะดู
ให้พรหลวงปู่ด้วยนะครับ
แน่นไปด้วยสาธุชนบุญนะครับ
รวมไปพร้อมกันด้วย
นะครับ วันนี้ครับ
ยืน
เชิญครับ
เป็นบุญกุศลยิ่งนะครับที่เราได้ร่วมอนุโมทนานะครับเอาไม้ให้หลวงพ่ออุดรหน่อยหลวงพ่ออุดรกับพระเก้า
ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ในการตักบาตรนะครับ ครั้งนี้ร่วมกับหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
แต่ว่าจะได้ออกรับบิณฑบาตกับพระนสิทธิ์ที่มาร่วมบุญตักบาตรกับหลวงปู่ทุกคนนะครับ ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับหลวงปู่ก็จะได้รับอานิสงส์
เอาทุกคนนะครับ รับบุญร่วมกับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
โท โลวันนาโทปฏิภาณโทสุขาสทา กาเมตาวิสุขังโสอธิคาจติอายุกาตวาภลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตทีกายุยาสวาโหติยะตยาตุปปาจติ ติโส อัตตะโก สุขิโต วิรุฬโห พุทธศาสเนอโรโค สุขิโต โหติสหัสสะเพหิ ญาติภิ โส อัตตะโก สุขิโต วิรุฬโห พุทธศาสเน อโรโค สุขิโต โหติ สหัสสะ เพหิ ญาติภิ โส อัตตะโก สุขิโต วิรุฬโห พุทธสาสเน อโรโค สุขิโต โหติ สหัสสะ เพหิ ญาติภิ ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
สา
ธุ
ครับ นิมนต์พระอาจารย์ พระอาจารย์ต่อ อาจารย์ท่อง อาจารย์ต่อเดี๋ยวคงไม่ต้องหรอกมั้ง นิมนต์ถวายเสียงให้หลวงปู่
วันนี้โยมสาธุในบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลา สาธุดังๆ
เฮ้ย
เอาให้ดังกว่านี้ สาธุ สาธุแล้วก็จะให้หมดหนี้
สาธุ
ใครทำบุญตักบาตรวันนี้ในวันอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ให้โชคดี
สาธุ
ครับผม
บันทึกภาพ
ครับ ตอนนี้นะครับ หลวงปู่พระมหาศิลาก็ได้ตักบาตรพระสงฆ์นะครับ เก้ารูปนะครับ เนื่องในวันมหามงคลนะครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพนะครับ ทุกท่าน
จับหลวงปู่ไว้
นะครับ ภายในงานนะครับ ช่างภาพที่จะเข้าบันทึกภาพภายในงาน
หลวงปู่ได้ตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปนะครับ เนื่องในวันอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่นะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องทางบ้านนะครับ ร่วมรับบุญนะครับ อนุโมทนาสาธุกับพวกเรานะครับ วันนี้นะครับ
แล้วก็เข็มกลัดจากธรรมอุทยานเท่านั้นนะครับ
ร่วมกันถวายพรชัยมงคลนะครับ ถวาย มอบแด่นะครับหลวงปู่เนาะนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
อายุวัฒนมงคล
อวยพรให้หลวงปู่ธาตุขันแข็งแรงนะครับ ขอให้หลวงปู่นะครับ อยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้พี่น้องนะครับ สานุศิษย์ทั่วประเทศตราบนานเท่านาน
ครับผม
ขอให้ทุกท่าน
อวยพรหลวงปู่เลยครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าปลื้มปิติใจนะครับ ในหมู่ศิษยานุศิษย์นะครับ วันนี้ได้น้อมมุทิตาหลวงปู่นะครับ วันนี้นะครับ รับชมบารมีหลวงปู่ด้วยกันนะครับ
ถึง 81
ชมบารมีหลวงปู่ด้วยกันนะครับ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่ อยู่เป็นร่มไทรใบหนา
นะครับ
อยู่เป็น
ชมบารมีหลวงปู่ด้วยกันนะครับกันไว้กันไว้กันไว้
เป็น
วันนี้หลวงปู่มีความปิติและยินดีมากบอกว่าขอนั่งดูญาติโยมเนี่ยขอนั่งดูลูกศิษย์หลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่นี่ก็หลายที่เขาแหละครับ
ครับ
เนี่ยหลวงปู่ว่ายังไม่เข้าพระแต่ขอดูญาติโยมชัดๆนะ
วันนี้โยมมาเป็นหมื่นๆมาเพื่อที่จะมาร่วมทำบุญหล่อองค์พระ
ร่วมกันนะครับ วันนี้ผมกับพี่ป๋านะครับ เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ มากราบบารมีหลวงปู่พระมหาศิลา
วันนี้หลวงปู่อยากเห็นญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วนี่
ถ่าย
หลวงปู่คำว่าจะนั่งที่นี่ว่าเห็นหรอกเพราะฉะนั้นแล้วหลวงปู่อยากเห็นเห็นจะไม่เอาสาธุดังๆให้หลวงปู่ได้ยินทุกหมองทุกวันนะพี่น้อง
สาธุ
ผู้สื่อข่าวครับขออนุญาตถอยไปขอพื้นที่ถอยหลังไปนิดนึงนะครับพี่ครับ
ขอแค่กล้องหลักนะครับ
ใครถอยหลัง
ขออนุญาตขอแค่กล้องหลักสองกล้องนะครับ
ตอนนี้มีหลานสาวหลวงปู่เหลนสาวจะมารำถวายเอาพี่ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามานะพี่จ๋ากั้น
ที่เหลือออก
ถ่ายถ่ายพี่ก่อนรีบๆเลย
ไว้ก่อน เดี๋ยวให้หลวงปู่ได้ชมหลานสาวเหลนสาวได้รำก่อนอยู่ตรงไหนรีบเข้ามาเลยนะครับนะหลานสาวก่อนที่พอดีเป็นจังหวะช่วงรอพี่น้องนะครับ
ยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวรอ
ใช่แล้ว
โอเค
หันหน้าเป็นคนละ
โอเค
เดี๋ยวให้น้องได้รำตัวก่อน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอโอกาสถอยออกสัก5 เมตร
ถอย5 เมตรก่อนนะครับ
ถอย5 เมตร
น้องนั่งตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่ตรงนี้
ขออนุญาต
ไม่ใช่นั่งข้างๆโอเคแล้วนั่งไหนโอเคถอยนิดนึง
น้องเราจะได้เห็น
ขอแค่กล้องหลักของ
มาแล้วมาเลยนะหลานสาวรีบเลยนะมีเวลา5 นาที
เอาเหลนหลวงปู่มาหรือยัง
เหลนสาว
เหลนมาหรือยังอาโยมนั่งประจำที่นะเอานั่งเหมือนเดิม เราจะได้ชมการแสดงนะถ้าโยมนะถ้าโยมยืนหลายคนก็จะไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเอาโยมที่อยู่บริเวณด้านหน้าเอานั่งลงใครอยากเป็นเศรษฐีก็ให้นั่งเลยนะเอานั่งลงกราบเพื่อผู้หลวงปู่ก่อนกราบ
นี่คือเหลนของหลวงปู่นะครับ
กว้าง
นะ หลวง
แล้วก็แคบ
ศิลาก
ว้างไป
พ่อแม่นโหลนก็ได้คน โหลนหลานเหลน
โหลนโอ้โหลนคุณเนาะ
แคบปู่แคบปู่
โอกาสในการรำถวายอายุวัฒนมงคล หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ในวันนี้ จากลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่รักและเคารพผู้ที่เคารพและศรัทธา วันนี้จะให้ ผู้ซึ่งเป็นโหลนนะของหลวงปู่
ถอยอีกหน่อย
อีหลาซื้ออย่างก็บอกหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ก็ได้พูดซื้อโหลนอยู่
ชื่อเด็กหญิงขวัญทิพย์นิรจันทร์ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ค่ะ
อ๋อนี่ละจันเลย
น้องพิมพ์
นามสกุล
เอาปรบมือดังๆให้น้องหน่อยครับ
ปรบมือ
ลำเสร็จแล้วเข้าได้
ยัง
เอายังบ่ทันล่ำเพีย เอายังบ่ทันล่ำ เด็กหญิงยังก่อน
อ๋อ
ขวัญทิพย์นิรจันทร์ค่ะ
ปู่เป็นหวัด
ขวัญทิพย์นินจันทร์
โอ้หลวงปู่ให้รางวัลแล้ว
โอ้ เอาเนี่ยหลวงปู่ให้รางวัลแล้ว1,000เนี่ยแบ่งกันกับลูกกองเด้อ แบ่งกันได้อีกผู้ละ500
แบ่งผู้ละครึ่งเนาะ
นะครับเดี๋ยวชมลำนะครับของน้อง นะครับ
แพนไปแพนมา ไปหลวงปู่
ปรบมือ
เอาล่ะหลวงปู่ท่านเข้าไปพักแล้วนะครับ หลังจากที่หลวงปู่ตัก ออกมานะครับเป็นประธานในการตักบาตรเช้านะครับในวันฉลองอายุวัฒนะหลวงปู่นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ท่านนะครับ เข้าไปพักแล้วโอเค ก็ผมมาถ่ายทอดสดนะครับให้เห็นภาพบรรยากาศในตอนเช้าอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปเก็บภาพทำบุญนะพี่น้องทำบุญกันเก็บภาพในวันนี้หนึ่งพี่ป่าไปไหนเราไม่รู้ถอดไวเลสทิ้งเลย โอเค ถอดไวเลสทิ้งแล้วไปเก็บภาพหน่อยเก็บภาพพี่น้องทำบุญหน่อย เดินเก็บเลยเดินเก็บ
พิธีที่ โดม
ไม่เป็นไรเอาไปเลยเดินเก็บเลย เดินในนี้เลยเดินได้เลย เดินได้เลยเดินได้เลย
ให้ไปร่วมกันที่ โดมเนรมิตหลังใหญ่ สำหรับแขกผู้มีเกียรติ วันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย
วันอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่นะครับ
ชาญวีรกูลเดินทางมาที่ วัดสวนธรรมปีติของเรานะ ผู้ใดอยากเห็นหน้านายกรัฐมนตรี
เลยนะครับ
ไปโดมเด้อ ไปโดมได้ สำหรับที่นั่งของญาติโยม จะมีเก้าอี้รับรองสองฝั่งของโดมทั้งหมด แต่ส่วนที่เก้าอี้ไม่มีรายชื่อ
อายุวัฒนะ มงคลของหลวงปู่นะครับ
น้องวันท่า
พี่น้องมา
สักการะหลวงปู่
เลย
สาธุ นามามิอาขอน้องหลวงปู่ศิลาพระสังโฆพิโยนี สาธุลำเลียงโตแก้ว
วันนี้เป็น วันที่ชาวบ้านมาตักบาตรนะครับ
วัดสืบศาสตร์ วิสุทธิโอภาสประกาศกองศาสนา81อายุการลวงเข่าปูศิลาเจ้าเป็นต่างโต ย่อพระคุณบุญหล่นแล้วงามทองแก้วแก้วแก้วใส บัดนี้ สีบัวกระมุ่งปูหน้าหอ ย่อบูชาองค์จอ คุณผู้สันผ้าไว้ ขอให้ใสเรื่องเหลืองผู้นั่งกลางกระบอก เป็นองค์โพธิญาณ
ปรบมือดังๆให้น้องดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
อนุโมทนาครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ
ตักบาตรใกล้บ้านท่านได้เลยนะ อยู่จังหวัดไหนตักบาตรที่นั่นนะครับ แล้วก็ถวายนะครับเป็น พรชัยมงคลเนาะเป็นมุทิตาจิตถวายแด่หลวงปู่พระมหาศิลา
ครับผม
ที่วัดใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มาที่วัดสวนธรรมปิติเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็ทำบุญตักบาตร
ครับผม
อนุโมทนานะครับกับ พระสงฆ์นะครับ พระเกจิลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ9รูป
ครับขณะนี้พระสงฆ์9รูปที่หลวงปู่ได้ตักบาตรแล้วนะครับได้เดินรับบาตรจากญาติโยมนะครับสาธุชนนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับนำโดยหลวงปู่ดลนะครับ แล้วก็ยังมีพระเถรานุเถระอีกหลายรูปเลยนะครับ วันนี้คับคั่งไปด้วยศิษยานุศิษย์แห่งหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ วันนี้ศรัทธาสาธุชนมากมายนะครับหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสาทิศนะครับ วันนี้มารวมโตกันที่วัดสวนธรรมปิติจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ ของที่ตักบาตรทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะนำไปเป็นประโยชน์
ที่ผมทำงานอยู่
นะครับ ของตักบาตรทั้งหมดจะไปเป็นประโยชน์นะครับ ต่อสาธารณประโยชน์นะครับ
มินนะคะ
หลวงปู่จะไปทำพิธีตรงโน้นอีกที9:30นะครับ
ครับ
9:30ตรงประรำพิธีนะครับแม่ ครับแม่ไปรอตรงนู้นเลยนะครับ ผม อาหารเหล่านี้นะครับที่หลั่งไหลมาจาก นะครับศรัทธาทุกสาธิตนะครับ ไปเกิดประโยชน์ครั้งหนึ่งเราเคยพาเด็กนักเรียนมานะยุง
ถ่ายพระเลยถ่ายพระเลย
ครั้งหนึ่งมีเด็กนักเรียนเคยมานะครับหลวงปู่เอาขนมไปแจกเด็กๆเอาน้ำไปแจกเด็กๆน้องๆนักเรียนที่มาทัศนศึกษา ของเหล่านี้ไปสู่ชุมชนนะครับ แม่
เอาไปให้รางวัลหลานหลวงปู่กับให้หลวงปู่เลย แม่ แล้วก็มาตอนที่แม่มาจากโคราชนะครับแม่ขอให้แม่ได้100 ล้านเด้อ น้องที่เห็นหลานหน่อยแล้วยังน้ำตาไหล เออสะออนหลาย นั่งไม่หมด เห็นหลานหลวงปู่นะครับคนพิเศษนะครับ ส่วนจำกัดขวางเรือนนะครับ คอมเมอร์เชียลนะครับปทุมธานี ถวายหลวงปู่ในการใช้สอยส่วนตัวเป็นเงิน 10,000 บาท
นะครับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับขณะนี้นะครับพระสงฆ์นะครับ พระเถรานุเถระทั้ง 9 รูปนะครับ ที่หลวงปู่นะครับ ได้ตักบาตรนะครับ ขณะนี้นะครับพระสงฆ์ได้เดินออกมารับบาตรนะครับ เป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ มารับบาตร จากญาติโยม นะครับ นะครับ ข้าวของเหล่านี้นะครับจะไปเป็นประโยชน์นะครับ ต่อชุมชนนะครับ ต่อ ที่ขาดแคลนนะครับ เกิดกุศลบุญนะครับ ตักบาตรถวายหลวงปู่เป็นกุศลแล้วหนึ่งต่อนะครับ ข้าวของเหล่านี้ยังได้นำไปบริจาคนะครับ เป็นกุศลในรอบที่สองนะครับ ถือว่าบารมีของหลวงปู่พระมหาศิลาในวันนี้นะครับ เป็นที่ประจักษ์แจ้งนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ เดินทางมากราบหลวงปู่นะครับ พระสงฆ์นะครับ เดินรับบาตรนะครับเก้ารูปนะครับ ศรัทธาสาธุชนมากมายจากทั่วทุกสารทิศนะครับ เดินทางมาที่วัดสวนธรรมปิตินะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับ ในช่วงเช้านะครับ 7 นาฬิกานะครับ หลวงปู่ได้เมตตานะครับ ตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปนะครับ และหลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปนะครับ ได้เป็นตัวแทนขององค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับ มารับบาตรนะครับ จากญาติโยมทุกท่านนะครับ ข้าวของถึงแม้จะมากมายนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำไปเกิดประโยชน์ต่อชุมชนนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมน้องๆ นักเรียนมาทัศนศึกษานะครับ หลวงปู่ได้นำขนมเหล่านี้ไปแจกนะครับ บุญที่ท่านทำนั้นนะครับ เกิดประโยชน์สองต่อนะครับ ได้ตักบาตรหลวงปู่แล้วนะครับ ได้บุญหนึ่งต่อแล้วนะครับ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้นำข้าวของนะครับ ไปมอบให้กับชุมชนผู้ขาดแคลนนะครับ เกิดกุศลอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่ร่วมบุญในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นมหาโอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับ พี่น้องทางบ้านนะครับที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ ในประเทศต่างประเทศนะครับ วันนี้ถือว่าท่านได้ร่วมบุญร่วมงานนะครับ ถวายมุทิตากับหลวงปู่เช่นเดียวกับพวกเรานะครับ เนื่องในวันอายุวัฒนมงคลครบรอบ 81 ปีนะครับ 81 ปีนะครับ หลวงปู่ในวันนี้นะครับ และในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ หลวงปู่จะนะครับ เดินทางไปยังปะรำพิธีนะครับ วันนี้ ครับผม มาตั้งแต่กี่โมงแม่
มาตั้งแต่ตี 4
ออกจากบ้านตี 3 พ่ออยู่ที่ไหนครับ
สกลนคร เจริญศิลป์ เคยเจอกันอยู่ครับ
สกลนครนะครับ อนุโมทนาบุญนะพ่อนะ นะครับ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ แม่ชีด้วยนะครับ วันนี้
วันนี้มาตั้ง
อ๋อ พี่ สวัสดีครับ สวัสดี มา แม่มาเที่ยงคืนเหรอ
แม่ชีมาตั้งแต่ตี 1 เลย
อ๋อ ครับผม ครับผม นี่ มา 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 มาลูกมา นี่ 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 ศิษย์รักหลวงปู่เลยนะ ศิษย์รักหลวงปู่เลยนะครับ นะครับ เอาละ
ไปนอนอยู่
นอน ใช่ครับ อนุโมทนาบุญนะ ไป ต้า เราเดินกลับไปทางนู้นนะครับ ไป เดินกลับไปนะครับ นี่นะครับ ครับ ขณะนี้พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ ที่เป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ นำโดยพระครูชัยนะครับ ตอนนี้นะครับ รับบาตรนะครับ ศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศนะครับ ญาติโยมระวังนิดนึงเด้อ ผู้หญิงระวังนิดนึงเด้อ
นิดนึงครับ ถอยออกซ้ายขวานิดนึง
สิโดนพระเด้อ นะครับผม <laughs> ไป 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 อนุโมทนาบุญนะครับ พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ เป็นตัวแทนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ตอนนี้นะครับ เดินรับบาตรจากศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศเลยนะครับ คับคั่งมากเลยวันนี้นะครับ เป็นพิเศษนะครับ ในวันมหามงคลนะครับ 14 ตุลาคมนะครับ ครบรอบอายุวัฒนมงคล ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวเขาเคลียร์แล้วก็สิ่งของเหล่านี้นะครับนำไปบริจาคให้ชุมชนผู้ขาดแคลน เด็กนักเรียนยากไร้นะครับ เกิดกุศลนะครับ แม่ได้บุญสองต่อนะครับ สาธุนะครับ ตังหล่นครับแม่ จ้า ไป ต้ามาลูก ต้ามาลูกมา เดี๋ยวเรากลับไปหาโปรยุงกันทางนู้นนะครับ
สัญญาณถ่ายแล้วนะครับ
ยุงถอดนะครับ ของพี่ได้ยินอยู่เนาะ อนุโมทนาสาธุเนาะ ไป ครับ ก็เสร็จพิธีตักบาตรในช่วงเช้านะครับ อนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจากทั่วประเทศ ทั่วทุกสารทิศที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ กี่ร้อยคนดูครับ ครับ อนุโมทนาบุญกับ 700 คนดูทางบ้านด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้รับกุศลผลบุญไปเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ เพียงแค่น้อมจิตอนุโมทนานะครับ ท่านได้รับบุญ มีส่วนในบุญนี้ร่วมกันนะครับ มีส่วนในร่วมบุญนี้ด้วยกันนะครับ เอาละ กลับไปหาพี่โปยุง
หม่องไหน อยู่หม่องไหน
ศาลายิ่งมียิ่ง
คับคั่งจริงๆ นะครับ
ไปตอนนี้เลย
โอ้ย รีบไปเด้อ
คับคั่งจริงๆ
200 บาท ตอนนี้มีวันเดียว
นะ วันเดียวเท่านั้น
เป็นพระศรีอริยเมตไตรที่เป็นมวลสาร
สวัสดีครับ
เอาไว้ตั้งแต่ปี 2500 นะ
อ้าว
เอาไว้ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2500
สวัสดีครับน้องนัท
นะครับ วันนี้เปิดให้วันเดียว ศาลายิ่งมียิ่งรวย ตู้ ATM ถามเลยอยู่ตรงไหน ทางเข้าประตูใหญ่ ทางเข้าประตูใหญ่ตรงนี้ไป
เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยังไงผมขอลงไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน 9 โมงนะครับ
9 นาฬิกา 30 นาที
ก็จะเป็นงานนะครับ
ไปร่วมบุญก่อน
ฉลองอายุวัฒนะแบบเต็มๆ เลยนะครับ ตอนเช้าเราตักบาตรร่วมกันไปแล้ว ยังไงนะครับ โมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านด้วย ถ้ามีโอกาสมาได้นะครับ มาเจอกันนะครับที่วัดสวนธรรมปิติ
ใช่
วัดสวนธรรมปิติ วันนี้พี่น้องเป็นหมื่นคนแน่นอนเนาะ
ใครอยู่ใกล้ยังมาทันนะครับ วันนี้ท่านนายกมาเป็นประธานในพิธีด้วย
ท่านนายกอนุทินมาด้วยนะครับ วันนี้ โอเค อนุโมทนาครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ